อาจารย์บุญรัตน์ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ดีไหม สวัสดีค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ดิฉันชื่อบุญญรัตน์ค่ะ และก็ วันนี้ก็บังเอิญโชคดีนะคะได้พบกับช่างภาพฝีมือเอกแล้วก็วันนี้ก็ขอพูดถึงหนังสือเล่มล่าสุด
ก่อนอื่นอาจารย์เราอยู่ที่ไหนบูธอะไรอาจารย์โปรโมทให้เขาหน่อย
เล่ม ก่อนที่เราจะพูดถึงหนังสือเล่มล่าสุดเนี่ยนะคะขอเรียนให้ทราบว่าขณะนี้ดิฉันนั่งอยู่ที่สมาคมนักแปล สมาคมนักแปลและล่ามแห่งประเทศไทย นะคะ
I20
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 เบอร์ I20 นะคะเพราะฉะนั้น
ครับผม
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาในวันนี้เนี่ยนะคะ เชิญเข้ามาชมได้เลยค่ะเรามีหนังสือที่ ลดราคาพิเศษมากมายเลยนะคะจากนักแปลฝีมือหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณลมตะวันไม่ว่าจะเป็นคุณดาวิดนะคะหลายท่าน นะคะซึ่งเข้ามาทีนี้ วันนี้ทราบว่า หนังสือเล่มนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยท่านทราบไหมคะว่า เป็นหนังสือในแนวฆาตกรรม ซึ่งน่าอ่านที่สุดต้องเรียกว่าดีที่สุดด้วยตั้งแต่เรียนทำงานด้านนี้มานะคะ ก็คือจะบอกว่าวิธีการเขียนของเขาเนี่ยคะมีลักษณะเหมือน
สำนักอ่านของผู้จักรวาลของหนังสือค่ะเมื่อรับแรงบันดาลใจและเราทุกคนสามารถมีการเล่าเรื่อง
เราเรียกว่า geometric style นะคะ คือหมายความว่าลักษณะออกมาเหมือนกับ
ผ่านในเรื่องราวในดวงเวลาที่ส่องสว่างบนจักรวาลแห่งจินตนาการได้ดีที่สุด
เลขาคณิตค่ะ จะคือจาก จุดหนึ่งไปจุดหนึ่งจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
พบกันได้ที่บูธ Maple Tree Story Works จักรวาลรักเรื่องเล่าที่บูธ Y02 บริเวณหน้าหอ 5 ของ MRT ค่ะ
แล้วการเขียนนะคะรูปแบบวิธีการเขียนเขาคง น่าสนใจมาก มันเริ่มมาจาก
ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษพบปะนักคิดนักเขียนอย่างใกล้ชิด
คุณจะรู้ถ้าคุณอ่านชื่อภาษาอังกฤษของหนังสือเล่มนี้ จะพบว่า
ในบรรยากาศที่เป็นกันเอง
ชื่อ Salary Man
เปิดโลกการอ่านด้วยเวทีเสวนาสุดไฮโซ
Unbound นะคะ ซึ่งก็แปลว่ามนุษย์เงินเดือนธรรมดาเนี่ยนะคะ
แลกเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ สนุกกับกิจกรรมและเวิร์กช็อปสุดสร้างสรรค์ได้มากมายเจอกันได้ทุกวันที่บูธ A02 Culture Salon พื้นที่สร้างสรรค์และพบรักหนังสือค่ะ
แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย ทำไม มนุษย์เงินเดือนจึงกลายมา เป็น ฆาตกรอยากเป็นฆาตกร
ในเวทีไหน
ไม่เขาไม่ใช่ตัวฆาตกรแต่เขาคือผู้ที่อยากเป็นฆาตกร
พบแขกคนไหนที่ผิด ขอเชิญชวนนักอ่านที่มาจากงานสกีการโปรดจากความผิดมาท้าดวลกันกับกิจกรรมสุดฮอตที่ทุกคนรอคอย
แต่ว่า เนื่องจากเขาเป็นคนที่
เหล่ายักษ์แคะหู
มีความคิด
ชิงรางวัลคูปองเงินสดมูลค่ารวมกว่า 30,000 บาททุกวันเจอกันได้ทุกวันที่บูธ
มันเริ่มต้น มันต้องมีจุดของการเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นในที่นี้หมายถึงเริ่มต้นทางความคิด
A15 และ A31 บริเวณประตูหอ 5 ของ MRT ได้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 15นาฬิกาค่ะ
ของผู้ชายวัยกลางคน ที่มีความรู้สึกว่า ชีวิตมันไม่น่าตื่นเต้นน่ะ ชีวิตครอบครัวมันก็คือครอบครัว
พบกับนิทรรศการฝึกอ่านตื่นของอ่านเชื่อหรือไม่เพียงอ่าน
มันเช้าไปทำงานแล้วก็เย็นกลับบ้านอย่างเงี้ยนะคะ
สามารถตื่นได้
แล้วก็เจอภรรยาต้องนั่งทานข้าวกับภรรยา
ชวนสัมผัสนิทรรศการฝึกอ่านรักตื่นผ่านได้ที่บูธจำหน่ายเอเจุดประกายการเปลี่ยนแปลงสังคมชมปฏิมากรรมชื่อดัง
กับลูกซึ่งเป็นเด็กสมัยใหม่ไปแล้วนะคะ เหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ค้นหาแรงบันดาลใจไปกับฝึกอ่านรักตื่นของทุกคนระดับโลก
ตั้งต้นในเรื่องนี้นะคะ เกิดขึ้นใน ผู้เขียนต้องการใช้ฉากในประเทศญี่ปุ่น
อื
นะคะเพราะฉะนั้นตัวเอกทั้งหลายที่อยู่ในเรื่องนี้นะคะทั้งหมดอาจจะเป็นชาวญี่ปุ่นแล้วก็จะมีชื่อไทยสมมุตินิดๆเดี๋ยวถ้าคุณอ่านเข้าไปในหนังสือแล้วจะพบนะคะแล้วก็ข้อสำคัญก็คือ
ม
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นจากความเบื่อของชายวัยกลางคนซึ่งทำงานเช้าไปเย็นกลับธรรมดาไม่มีอะไรตื่นเต้นกับชีวิตก็มีความรู้สึกคิดว่า เรามันน่าจะทำอะไรให้มันตื่นเต้น ทำอะไรมันก็ดูไม่ตื่นเต้นเท่ากับการฆ่าคน
อืมอืม
ฆ่าใครขึ้นมาก็ได้สักคนหนึ่งเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับชีวิตของตัวเองนะคะทีนี้จะต้องเริ่มคิดก่อนเริ่มคิดว่าหนึ่งใครควรจะเป็นเหยื่อ
อืม
ในการฆ่า นะคะก็ไล่เลียงไปเรื่อยๆซึ่งคุณจะผู้อ่านจะพบในนี้นะคะ ว่าความคิดของเขาเป็นอย่างไรสำหรับเหยื่อ หรือผู้เคราะห์ร้ายที่จะ นี่คือยังอยู่ในความคิดนะคะอันที่สองคืออาวุธที่จะเอามาใช้ ก็ต้องมีวิธีการที่ว่าถ้าเราใช้ปืนนี่มันธรรมดาไปแล้วมันมีเสียงเราใช้วิธีรัดคอก็ไม่ได้เพราะมันจะมีการดิ้นรนมันจะมีโซนโซมอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้เกิดขึ้น ถ้างั้นเราใช้มีดดีไหม มันไปจบที่มีดแต่ว่ามันเป็นมีดของใครอันนี้เดี๋ยวคุณอ่านแล้วคุณจะเจอเองนะคะแต่ขอให้ทราบว่าเป็นหนังสือ ในแนวเนี้ยที่เราใช้ชื่อว่าเกม นะคะทำไมดิฉันจึงใช้ชื่อว่าเป็นเกมฆาตกรนะคะคือมันเป็นเกมจริงๆเพราะว่าบังเอิญเลือกเหยื่อได้แล้ว แล้วก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเสร็จแล้ว นะคะ แต่ขอให้อ่านไปถึงจนตอนจบแล้วคุณจะรู้ว่าผู้เขียนเก่งมากเก่งมากตรงที่สามารถซ่อนตัวฆาตกรตัวจริงเนี่ยซ่อนอย่างชนิดที่ลึกลับชนิดที่ไม่น่าเป็นไปได้แต่มันเป็นไปแล้ว
ครับผม
นะคะ